โอเคสำหรับตอนนี้ผมพาไปทัวร์ครัวดีกว่า ครัวไทยเราจะมี2ครัวครัวแรกก็เป็นครัวของ กลุ่มพนักงานอีกครัวหนึ่งเรียกครัว staff ไปดูครัว staff นะครับผมกินอยู่ครัวนี้ พ่อครัวนี่เห็นบอกว่าสั่งตรงมาจาก โรงแรมที่กรุงเทพเลยนะครับแต่โรงแรมอะไรไม่รู้ <laughs> มาดูกัน เข้าไปก็แบ่งเป็น2ฟากฟากหนึ่งเป็นของฟิลิปปินส์ อีกฟากหนึ่งก็เป็นของไทยอยู่เรามาดู ดูลักษณะมีโต๊ะปิงปองให้แล้วก็มีใน ที่เติมน้ำ เรามาดูอาหารไทยดีกว่า นี่มีที่นั่งมีอาหารกินเพียบพร้อมเราดูว่าวันนี้มีอาหารอะไรบ้าง ว้าววันนี้มีข้าวผัด นี่แล้วมีอย่างนี้กินอาหารทุกวันอร่อยมากแล้วก็มีหนังมาให้ดูอันนี้พ่อครัวเรานะฮะ <laughs> ถ่ายวิดีโอ <laughs> ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ <laughs> ถ่ายรูปลงเดี๋ยวผมเอาลง YouTube อันนี้ก็อาหารเราอันนี้เมื่อกี้พ่อครัวเราอร่อยมากเดี๋ยวเราชะโงกหน้าไปดูในครัวหน่อยว่าในครัวมีอะไรบ้าง แซ่บ นี่อาหารเรา โอเค แล้วเราพาเดี๋ยวดูรอบๆครัวเรา เช้าๆเราก็จะมีพนักงานเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมานั่งกินกันตอนประมาณ7 โมง8 โมง เราก็จะมีรอบอาหาร ตอนกลางวัน แล้วก็ตอนเที่ยง พอตอนเที่ยงเนี่ยจะมีอาหารถ้าเป็นวันศุกร์จะมีอาหารแบบ เลิศหรู แต่เป็นวันธรรมดาก็เราก็จะพกใส่ห่อไปกินกัน โอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็ได้รู้จักครัวไทยของพวกเราแล้ว ของพนักงานในดูไบใช่ไหมครับถือว่าเป็น กองเสบียงกองหลังที่คอยช่วยให้พวกเราเนี่ยได้ ทำงานได้มีแรงกัน ก็ขอบคุณสำหรับพ่อครัวมากๆ ชะโงกหน้าไปดูสักหน่อยนึงพวกเตะบอลเดี๋ยวพวกนี้เตะบอลเสร็จก็ต้องมากินฝากท้อง อะไรไว้ที่ครัวไทยนี่แหละครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ทำหน้าที่ได้พาทัวร์เรียบร้อยแล้วให้พี่ๆน้องๆที่อยู่ในไทยได้เห็นภาพว่า ไม่ต้องเป็นห่วงเราอยู่ที่นี่มีกินแน่นอน เราอย่างน้อยเราก็มีกินกว่าชาวอินเดียเยอะ ชาวอินเดียเขากินก็ต้องซื้อกันเป็นมื้อส่วนของเราเนี่ยผูกเป็นโตเลยเดือนหนึ่ง300แฮมหรือว่าประมาณ 3,000 บาทเนี่ยเราก็กินไปเลยทั้งปี เอ้ยไม่ใช่ทั้งปีกินไปเลย1 เดือนเก็บครั้งหนึ่ง โอเคครับก็สำหรับวันนี้ความรู้เรื่องครัว ก็ แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมพาทัวร์ในจุดอื่นๆของแคมป์เราต่อนะครับโอเคขอบคุณมากครับ